ค่ะ ดิฉันชื่อเพียงเพ็ญศรีแก้วนะคะ เป็นเจ้าของมีอาชีพ ขายกาแฟนะคะ ผู้แนะนำทำนะคะ คุณดวงจันทร์สุริยะค่ะ คนพาทำนะคะ คุณพี่หมอนภารัตน์มานกิจค่ะ ขอขอบคุณค่ะ มีโค้ชหญิงแกร่งภาคเหนือนะคะ คุณหมอชนิดาภาจารุวงศ์ค่ะ อยู่ภายใต้โค้ช ครูน้อยร้อยล้านนะคะ คุณ อาจารย์จรัสและคุณจตุพรดวงพุทธค่ะ ขอบคุณค่ะ เป้าหมายเดือน เหตุผลที่มาทำนะคะ เพราะว่าเชื่อมั่นในคนที่แนะนำค่ะ และก็ต้องการปลดหนี้นะคะ เพราะว่าเห็นแผนการตลาดของ BUG ค่ะ คือต้องการจะให้หนี้หมดนะคะ เป้าหมายเดือนนี้นะคะ Eagle One แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ